สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีวอก ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีวอกนี้ปรากฏไพ่มรณะเลยนะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะมีเคราะห์นะคะ หรืออาจจะมีปัญหาที่เราต้องระวังนะคะ มันเป็นเป็นหนึ่งใบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ สุขภาพด้วยนะ รวมถึงเรื่องของอารมณ์เรื่องของโทสะจะค่อนข้างเยอะอะค่ะ ฉะนั้นในช่วงนี้นะคะยังต้องระวังนะคะให้มาก ถือว่าดวงชะตานะคะจะต้องนะคะ อย่าประมาทนะคะ แล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงนี้ค่ะ รวมถึงต้องหาเวลานะคะไปตรวจสุขภาพหรือแม้แต่นะคะ หาเวลานะคะไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ค่ะ จะทำให้ในเรื่องของปัญหาต่างๆไม่มาก เดือนนี้นะคะเขาก็จะเตือนน่ะคนที่เกิดปีวอกนะคะที่เป็นคุณสุภาพบุรุษนะคะค่อนข้างมากหน่อยนึงนะอาจจะเป็นเดือนที่คนที่เป็นสุภาพบุรุษที่เกิดปีวอกนี่จะมีปัญหาหลายอย่างนะแล้วก็ให้ระวังปัญหากับผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะหรือผู้ใหญ่ที่เคยอุ้มชูค่ะอาจจะไม่สามารถเข้ามาอุ้มชูหรือช่วยเหลือได้นะคะรวมถึงนะคะในเรื่องของปัญหาต่างๆนะคะ ที่เข้ามาเนี่ยนะคะก็อาจจะนะคะต้องระวังนิดนึงคือทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแหละต้องระวังแต่ว่าเขาจะเตือนในเรื่องของอ่าผู้ชายซะส่วนใหญ่นะคะว่าจะมีปัญหามากในช่วงนี้นะคะแล้วก็อย่าไปทะเลาะกับคุณพ่อด้วยนะคะ การทำงานในช่วงนี้ค่ะถือว่ายังส่งผลดีนะคะเพราะยังมีอิทธิพลของไพ่งานที่สวยนะถึงแม้ว่ามันจะมีไพ่ลายๆเข้ามาอาจมีการปรับเปลี่ยนการยกย้ายเกิดขึ้นบ้างแต่ในเรื่องของการทำงานยังเกิดการเคลื่อนไหวนะคะเพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังนะคะปัญหานะคะที่จะต้องไปติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ให้มากนิดนึงค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะขึ้นอิทธิพลของไพ่นะคะเก้าเหรียญและไพ่อัศวินเหรียญนะคะถือว่าในเรื่องของรายได้การเงินค่อนข้างโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดปีวอกแต่ว่าอิทธิพลของไพ่มรณะคือเรื่องของค่าใช้จ่ายนะซึ่งก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นคืออาจจะเป็นเดือนที่ เราต้องจ่ายในเรื่องของแบบค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมนะคะประกันสุขภาพประกันรถนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของนะคะค่าใช้จ่ายนะที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของนะคะ การต่อพรบต่างๆนะคะด้วยนะคะซึ่งก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้แหละปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินก็อาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะคะฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะแต่มองว่าเดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของนะคะการเงินที่มาจากการชดเชยอยู่นะคะฉะนั้นถือว่ารายได้การเงินตัวเลขสวยแล้วล่ะเราก็ไประวังนะในตำแหน่งค่าใช้จ่ายที่เตือนไปแล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่นะคะ สำหรับคนโสดนี้ถ้าดูเนี่ยนะคะ ไพ่ความรักไม่ค่อยโดดเด่นเลยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างรักใครยากจริงๆอ่ะอิทธิพลของไพ่มรณะนี่คือคนที่เป็นม่ายนะคะ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างดวงแข็งมากๆกับเรื่องของความรัก ใครที่จะเข้ามาเป็นคู่เนี่ยนะคะ จะต้องเป็นคนที่มีดวงเหนือกว่าค่ะนะคะ ถึงจะควบคุมอ่ะนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ มันก็เลยบ่งบอกว่าคนที่เกิดปีวอกนี้มักจะเป็นคนที่ชักมักมีปัญหาเรื่องความรักอภัพรักนิดนึงอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เจอคนที่ใช่นะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็จะมีปัญหากันนะ มันยังเห็นที่ผลของไพ่การทะเลาะวิวาทนะ เรื่องของการหย่าร้างค่ะ หรือปัญหาค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นต้องปรับกันให้เยอะค่ะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะ ไพ่มรณะก็เป็นหนึ่งใบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วย อุบัติเหตุการผ่าตัด อย่าขับรถเร็วนะ ช่วงนี้นะคะ อย่าใจร้อนค่ะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็นะคะ เรื่องของโรคเครียด โรคไมเกรนค่ะ ทรวงอกเต้านม ถุงน้ำดี ท่อน้ำดี มีอาการปวดศีรษะนะคะ แล้วก็มีปัญหาโครงสร้างกระดูกค่ะ อาการปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพ คือไปตรวจสุขภาพก่อนนะคะ แล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ค่ะ คือการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพตามกำลังนะ ไม่ต้องมากนะ จะเป็นการปรับดวงนะ จะทำให้ดวงชะตานะคะ ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คนไหนนะคะ ที่มีเรื่องของการบูชานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้นะคะ ตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่สูงค่ะ อย่าวางต่ำนะคะ จะทำให้เข้ามานะคะ คุ้มครองดวงชะตาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า คนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีวอกวันอาทิตย์ถ้าทำงานนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายประกัน ทำงานข้าราชการทหารตำรวจ ทำงานนะคะ เป็นช่างเป็นวิศวะ เป็นหมอ เป็นแพทย์นะ เป็นพยาบาลนะ หรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแก๊ส น้ำมัน สารเคมี นะ อันนี้มองว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะ หรือแม้แต่คนที่ทำงานแบบพิธีกรรมต่างๆ ทำงานเป็นสัปเหร่อนะ ก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะ ทำงานด้านการเงินก็ได้นะ สินเชื่อต่างๆนะคะ หรือ ไฟแนนซ์ นะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำงานด้านนี้มันก็อาจจะมีปัญหาบ้างแหละ ต้องระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งหรือการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายนะ ที่อาจจะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ หรือว่าเวลาทำงานจะมีคนเข้ามาขัดแข้งขัดขาบ้างในช่วงนี้นะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ถือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่าย แต่ว่าการเงินยังจัดการได้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากประกันภัยหรือการเงินชดเชยหรือประกันสุขภาพนะคะ ซึ่งจะมีเรื่องของรายได้ตรงส่วนนี้เกิดขึ้นมันจะเป็นลักษณะเหมือนทุกขลาภนะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะ ก็มองว่าถ้าพบเนี่ยจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ แต่เป็นความรักที่ไม่ลงตัวนะ ควรที่จะเป็นเพื่อนกันก็พอ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ความรักก็จะมีปัญหากันค่ะ อยากให้ไปปรับ แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยนะ ถือว่าเป็นเดือนที่มีเคราะห์ เราจะต้องแบบ อย่าประมาทไปตรวจสุขภาพ แล้วก็ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ซะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะถือว่าเด่นเรื่องงานค่ะถึงแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามแต่เป็นคนที่มีผลงานโดดเด่นค่ะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆยังส่งผลในด้านดีเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานถือว่ายังเกิดสภาพคล่องนะแต่มันก็ยังเป็นเดือนที่ยังมีการหมุนจ่ายอยู่เราก็ควบคุมส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดจะพบรักจากการทำงานนะคะแต่ความสัมพันธ์ยังต้องพูดคุยกันหรือใช้เวลาให้มากขึ้นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะก็เป็นความรักที่ยังช่วยเหลือกันค่ะ คนที่เกิดนะคะปีวอกวันอังคารเดือนนี้นะคะปัญหากับเรื่องงานจะค่อนข้างมากนะคะอาจจะเป็นงานที่ไม่ตรงตามเป้าค่ะหรือตำแหน่งนะคะก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เราเอ่อต้องการนะคะจะเป็นเรื่องของความคลาดเคลื่อนกับเรื่องของการทำงานนะคะเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าเลือกงานนะคะจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจเข้ามาค่อนข้างมากในช่วงนี้ค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็ค่าใช้จ่ายจุกจุกจิกจิกอ่ะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบ้านซ่อมร้านนะคะหรือการซ่อมรถนะคะหรือค่าใช้จ่ายการอยู่การกินความเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยหรือว่ายานะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ซื้อยารักษาโรคยาแก้ปวดนะค่อนข้างมากในช่วงนี้นะคะจะเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างเยอะนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นเลยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยความรักมันจืดจางมากๆแล้วในช่วงนี้นะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหนื่อยแล้วก็เบื่อมากๆฉะนั้นต้องปรับกันให้มากค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะแล้วก็นะคะถุงน้ำดีท่อน้ำดีอาหารเป็นพิษท้องร่วงนะคะแล้วก็อาการปวดศีรษะหรือไมเกรนค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธ ถือว่าโดดเด่นนะกับเรื่องงานนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการเงินแล้วก็การลงทุนนะ ส่วนเรื่องของรายได้นี่ดีมากนะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของข่าวดีด้านการเงินค่ะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ก็ไม่ดวงนะที่จะพบรักกับคนที่เก่งค่ะแต่ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะอาจจะต้องพัฒนากันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันถ้ามีความคิดที่จะลงทุนหรือทำธุรกิจร่วมกันถือว่าทำได้ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีเด่นกับเรื่องงานนะเดือนนี้ถ้าว่างงานให้ไปสมัครงานเลยมีโอกาสจะได้งานนะเพราะไพ่งานขึ้นละนะคะรวมถึงจะต้องเข้าหางานให้มากสำหรับคนที่ทำงานประจำอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะหรือการ ปรับในเรื่องของตำแหน่งเข้ามาบ้างค่ะหรือแม้แต่เรื่องของการเดินทางติดต่อธุรกิจการงานจะค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานค่ะแต่ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการเงินที่ยังหมุนจ่ายอยู่นะคะแต่ก็มองว่าเป็นคนที่ขยันแหละทำให้เรื่องของการเงินน่าจะมีรายได้นะคะที่ดีมากกว่ารายจ่ายส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะมีคนเข้ามาคุยนั่นแหละแต่ว่าความสัมพันธ์ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็อย่าเอาแต่ทำงานอย่างเดียวนะต้องหาเวลาไปกินข้าวนะหรือหาเวลาร่วมกันด้วยค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่ถือว่าโดดเด่นนะคะ หรือว่าคุณสุภาพบุรุษอาจจะมีคุณสุภาพสตรีแหละเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานบ้าง ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ อาจจะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ หรือเรื่องของผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะต้องพูดคุยกันนะคะ ให้ชัดเจน ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ มองว่าคนโสดเนี่ยนะก็มีดวงค่ะที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวนะคะ และมันเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของผลประโยชน์มากกว่า คือถ้าถามว่าเขารักเราไหมไม่ได้รักนะ เขามองกันในเรื่องของผลประโยชน์เท่านั้น แล้วก็เราอาจจะเป็นคนที่นะคะ มีประโยชน์กับเขากับเรื่องธุรกิจเรื่องของผลประโยชน์ไง ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานี่ความรักต้องปรับค่ะ แล้วก็ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของมือที่สามด้วย คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ ต้องระมัดระวังปัญหากับเรื่องงานค่ะ เพราะว่าปัญหากับผู้มีอำนาจหรือปัญหากับหัวหน้านะอาจจะเกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะคนไหนที่ต้องติดต่องานนะกับคนต่างถิ่นต่างชาติต้องระวังนะ อาจจะมีปัญหาหรือความหนักเหนื่อยใจตรงส่วนนี้นะคะ เข้ามาด้วยนะคะ มันจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะแหละกับเรื่องงานนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเนี่ยก็ไม่ได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะ หรือคนที่เคยให้การสนับสนุนกันในช่วงนี้ หรือคนที่เคยโอบอุ้มกันเนี่ยนะคะ อาจจะนะคะหมดนะคะในเรื่องของเอ่ออำนาจที่จะมาโอบอุ้มเราก็ได้นะคะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้เราต้องเตรียมความพร้อมนะคะ แล้วก็ยังบ่งบอกด้วยว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะคะ ไม่ได้มีศักยภาพในเรื่องของความเป็นผู้นำอย่างมากเลย คือในสายตาของคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเราเนี่ยยังไม่มีความเป็นผู้นำนะคะ เรายังขาดตรงส่วนนี้อยู่นะ ฉะนั้นเราต้องแสดงศักยภาพนะคะ หรือว่าแสดงในเรื่องของผลงานให้เยอะค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายมากนะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ความรับผิดชอบแหละ หรือภาระเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องสุขภาพด้วย หรือว่าอาจจะมีผู้ใหญ่นำในความเดือดร้อนน่ะกับเรื่องของการเงินมาให้ค่ะ แล้วก็ดวงไม่อย่าไปค้ำประกันให้ใครนะ เรื่องของความรักเนี่ยนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ มองว่ายังไม่เด่นน่ะ ถึงจะมีคนเข้ามา แต่ก็เป็นความรักที่ไม่ใช่ความรักที่ลงตัว ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็ค่อนข้างอึดอัดนะในช่วงนี้ แล้วก็เป็นเดือนที่จะมีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างกระดูก อาการปวดศีรษะนะคะ หรือปัญหาโรคประจำตัวนะคะ ต้องระวัง หรือว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวก็จะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือวันพุธ วันศุกร์ วันพฤหัสบดี วันจันทร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ค่ะ ก็คือวันอังคาร วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขบอกงานเกิดโอกาส จะมีคนเข้ามานะให้การช่วยเหลือ แล้วก็สนับสนุนกับเรื่องงาน ทำให้การทำงานนะคะ เกิดความหลากหลายค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเอ่อพยายามประสานงานหรือว่าต้องโปรโมทน่ะกับเรื่องของสินค้าหรือผลงานให้มากนิดนึงนะคะ การพบปะผู้คนมากๆ จะส่งผลดีกับเรื่องธุรกิจ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่แสงสุขบอกนะคะ การเงินอาจจะเป็นเดือนที่ยังมีความรับผิดชอบหรือภาระเยอะนะฉะนั้นยังต้องควบคุมอยู่ค่ะหรือต้องระวังอย่าไปยุ่งนะกับปัญหาการเงินของคนอื่นนะคะไปแบกรับภาระหนี้ของคนอื่นน่ะมันจะทำให้เราเดือดร้อนเพิ่มขึ้นส่วนในเรื่องของความรักนะไพ่สังสุก็บอกคนโสดนะจะมีคนเข้ามาค่อนข้างมาก เข้ามาตอนไม่มีก็ไม่มีเลยอะ่ะ พอตอนจะเข้ามาก็เข้ามาพร้อมกันเนี่ยไม่รู้จะเลือกใครนะก็เลยตัดสินใจอยู่คนเดียวไปเลยเลือกใครไม่ได้นะคะเวลามามาพร้อมกันเวลาไปไปพร้อมกันสรุปนะคะแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีคนที่ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่มีลูกติดเนี่ยนะเข้ามาพัวพันค่ะแต่ก็มองว่าความรักมันก็ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่สดใสอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราอาจจะรักเขาแต่เราต้องแบกรับภาระในส่วนอื่นของเขาด้วยประมาณนี้ค่ะเมื่อมองว่ายังไม่ใช่ความรักที่เคลียร์อะไรมากนะคะจะไม่ต้องรีบส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็ต้องไปปรับกันนะจะมีปัญหาเข้ามาค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้ยินค่ะเรื่องหูอาการปวดกระดูกไขสันหลังนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหานะคะในเรื่องของการปวดกระดูกด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะอาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ